อย่าลืมกด subscribe และติดตาม AutoReviewHub ช่องที่พร้อมนำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลก ทั้งด้านสมรรถนะการออกแบบ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจเสมอวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ KiaTasman Pickup Truck 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดโลกการมาของ Tasman ถือเป็นก้าวสำคัญของ Kia ที่ต้องการเจาะตลาดกระบะขนาดกลางที่มีการแข่งขันสูง โดยมีการพัฒนาทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะเพื่อให้สามารถท้าทายคู่แข่ง จากญี่ปุ่น อเมริกาและยุโรปได้อย่างจริงจัง KiaTasman 2026 มาพร้อมการออกแบบที่โดดเด่น และบึกบึนกระจังหน้าแบบซิกเนเจอร์ของ Kia ถูกยกระดับ ให้ทันสมัย และดุดันยิ่งขึ้น เส้นสายรอบตัวถังมีความเฉียบคมบ่งบอกถึงความแข็งแรง และทันสมัยไฟหน้าเลดทรงเรียวยาว พร้อมไฟดีไซน์ล้ำสมัย ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้าอย่างชัดเจนด้านหลังยังถูกออกแบบ ให้มีความเป็นสปอร์ตและใช้งานได้จริง กระบะท้ายกว้างขวางเหมาะสำหรับการบรรทุกทั้งงานหนัก และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ KiaTasman 2026 เน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีวัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้รอบคันหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่แบบสัมผัสมาพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีก ทั้งยังมีระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมระบบควบคุมอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ KiaTasman 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ที่เน้นแรงบิดสูง เพื่อรองรับงานลากจูง และบรรทุกหนักรวมถึงอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน และเวอร์ชันไฮบริดเพื่อความประหยัดน้ำมันและการตอบสนองต่อเทรนด์รักโลกระบบขับเคลื่อน4ล้อได้รับการพัฒนาให้ใช้งานได้ทั้งบนถนนปกติ และเส้นทางออฟโรดมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เพื่อรองรับทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ KiaTasman 2026 เพราะติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้น เมื่อรวมทุกองค์ประกอบแล้ว KiaTasman Pickup Truck 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุด ในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบที่ล้ำสมัยภายในที่สะดวกสบายเทคโนโลยีที่ทันสมัย สมรรถนะที่แข็งแกร่ง และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Tasman กำลังกลายเป็นคู่แข่งสำคัญที่อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดรถกระบะโลก และนี่คือการรีวิวจาก AutoReviewHub หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้คุณได้ชมก่อนใคร